สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Nay Ball Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมากินตำกะหล่ำปลีแครอท แล้วก็มี ของเคียงนะครับก็คือ หมูยอ ข้าวโพด แล้วก็ไข่ต้มนะครับ วันนี้ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง Nay Ball Channel ด้วยนะครับ อยากสู่ 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ช่วยกันกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เรามากินกันเลยครับ ว้าว น่ากินมาก กะหล่ำปลีกรอบมาก เราใช้เป็นกะหล่ำปลีสดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็ จะถ่ายวิธีการทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ ว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับ คลิปนี้เราก็ มากินโชว์กันนะครับ อร่อยมาก อร่อย นะครับ ทุเรศทุลังนิดนึง คำโตๆเลยจ้า ฝนตกๆเราขี้เกียจไปเอามะละกอเราเลย เอากะหล่ำปลีมาทำแทนนะครับ อร่อยมาก บอกเลย มันแทนกันได้อ่ะ มันอร่อยมาก แล้วก็ทำแบบคล้ายๆส้มตำนะครับ ที่ผมทำก็มันมีตอนแรกใส่กระเทียมกับพริกนะครับแล้วก็ตำให้ละเอียด แล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลิสงอ่ะ ตำให้ละเอียดแล้วก็เราใส่ถั่วฝักยาวตำให้เละๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แบบ ส้มตำธรรมดานะครับมันก็อร่อยมาก เดี๋ยวเราเล่าหมดท่านผู้ชมไม่ติดตามคลิปการทำอีกเราต้อง เก็บไว้ นะครับ พอผสมเข้าด้วยกันอ่ะโอ้โหโคตรอร่อย เดี๋ยวอยาก ขยับ อร่อยมาก วันนี้ ทำแบบไม่เผ็ดมากนะครับเพราะว่ากระเพาะไม่ค่อยดีช่วงนี้ ขนาดไม่เผ็ดมากนะครับยังเผ็ดเลย ขออภัยที่ ท่านผู้ชมที่ดูตอนดึกด้วยนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆแบบไม่มีเฟกเลยนะครับ เกือบจะเป็นมังสวิรัตินะครับแต่มันไม่มังเพราะว่าเรามีไข่แล้วก็ หมูยอ นะครับ ยูยูจ้า โอ้ยอร่อยมาก ให้ เหมือนท่านผู้ชมที่ไม่ค่อยชอบกินผักนะครับ บอกเลยเมนูนี้ สุดยอด เอ๊ะ เผ็ดมาก แมวไปแพ็คหมา เผ็ด โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดมาก เผ็ด คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อสู่ 1,000 ซับสไครบ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมชมคลิปเราต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย